ครับสวัสดีครับมาพ่อกับอจวนอีกแล้วครับผม อ่าเวียกว่างานการบ่สร้างผู้ลังคนว่า <laughs> เป็นมือเป็นเว้นมิตรยะอังยางหาเบิ่งต้นไม้ต้นไหล เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องครับอจวนขันว่างจากงานสอนกับมาหาเบิ่งต้นไม้ครับ สร้างโลกสีเขียว อ่าเอาหาต้นไม้ไปฝากพี่ฝากน้อง บ่ซื้อบ่หากับบ่เป็นหยังนำเสนออย่างเดียวครับพี่น้องครับ ต้นกล้ายางนาโอ้ยกำลังงามครับทางไหนเด้อผู้ใดอยากปลูกต้นไม้ ต้นกล้ายางนามีทั้งหมูช่ำต้นแล้วก็หมูเพาะเมล็ด นะครับดีหมดทุกอย่างครับว่าถ้าเอาไปปลูกสร้างออกซิเจนสร้างโลกสีเขียว นะครับซอยกัน ปลูกต้นไม้หลายก็ดีนะครับโลกสีเขียวมีออกซิเจนฝนฟ้าถูกต้องตามฤดูกาลครับผม อ่าผู้ใดสนใจต้นยางนา อ่ามันเป็นที่มีแต่ยางนาในไทยแต่ยางนาอย่างเดียวก็มีเด้อครับไม้แดงก็มี เอ่อไม้แดงก็มีพะยุงก็มีประดู่ก็มีมีหลากหลายครับแต่ว่าที่กำลังฮิตกำลังฮอต ก็คือต้นยางนาพี่น้อง ต้นยางนาก็เลยจะทายแต่ยางนาให้เบิ่ง อ่าผู้ใดสนใจต้นกล้ายางนา ติดต่อสอบถามราคา หรือติดต่อหาอจวนได้ครับผม อ่า มีต้นไม้ต้นไรให้พี่น้องเบิ่งหลากหลายขึ้นกันครับอ่าผู้ใดสนใจต้นกล้ายางนานะครับ อ่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะโดยเฉพาะขันไส้กับเชื้อเห็ด อ่าเชื้อเห็ดที่ว่านี่ต้นยางนานี่ใส่ได้สี่อย่างพี่น้องครับมีเห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดเผาะเห็ดไข่ เห็ดละโงกเห็ดกอเห็ดเผาะเห็ดไข่ นะครับใส่เข้าไปแล้วเห็นต้นไม้หมู่นี้ใหญ่เร็ว อ่าเป็นมือเป็นตีนซอยในการดูดในการหาอาหารให้กับต้นไม้ครับเป็นพวกเชื้อราไมโครไลซาโอ้ใส่ศัพท์วิชาการไรเฮาก็เข้าใจยากนะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆว่าเสื้อเห็ดนี่ ไปซอยสร้างความเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเบิ่งครับผม อ่าตอนนี้ก็กำลังขัดนะครับพี่น้องเนาะ ขัดหมูงามๆอ่าหมูงามๆนำส่งให้ลูกค้านะครับซื้อหาง่ายไปง่ายมาง่าย อ่าผู้ใดสนใจ นะครับติดต่อสอบถามเบิ่งหรือสิมาเบิ่งเองก็ได้เด้อครับเด้อ นะครับ แปลงเพาะชำ นะเป็นโคกเป็นป่าต้นไม้ อ่าผู้ใดสนใจมาเบิ่งครับบ้านบักย่าง อ่าล่าสีสไลสีสะเกียดพี่น้องหรือขันบออยากมามาบอถือกติดต่อกับอจวนได้ครับผม อ่าขันบ่มีเวลามากกันน้ำส่งก่อนหัวบันไดบ้านได้ครับแต่สิมีค่าน้ำมันรถได้พี่น้องเด้อ <laughs> อ่าผู้ใดสนใจต้นกล้ายางนาหรือไม้เศรษฐกิจทั่วไป นะครับติดต่อหาอจวนได้ครับผม อ่าขออนุญาตฝากเบอร์จักหน่อยนะครับเนาะสิหายไว้จักสามเบอร์ นะครับศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดสามสี่ศูนย์เก้าหก ศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดสามสี่ศูนย์เก้าหก ศูนย์แปดแปดห้าหนึ่งสามสองสองสามสาม ศูนย์แปดแปดห้าหนึ่งสามสองสองสามสาม ศูนย์แปด สาม สามสามแปดแปดเก้าเก้าศูนย์อ่าศูนย์แปดสามสามสามแปดแปดเก้าเก้าศูนย์นะครับ อ่าติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ สิบ่ได้รับกับย่ามนอนรับกับสอนหนังสือเลยพี่น้องเอ้ย นะครับนั่นก็ติโทรกลับคือเก่าครับผม ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับผม พันธุ์ไม้เศรษฐกิจพร้อมหัวเชื้อเห็ดป่าครูก๊อบ โดยอจวนการันตีโดย พี่น้องหรือ คนที่ซื้อไปใช้ได้ผลจริงชัวร์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่าที่บอกคือยังคุยนะครับเนาะต้องลองเบิ่งครับซื้อเลขเบิ้ลหลายคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดสนใจต้นกล้ายางนาผู้ใดสนใจไม้เศรษฐกิจผู้ใดสนใจหัวเชื้อเห็ดป่า อ่าติดต่อหาอจวนได้เลยครับผมอ่าบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากัน คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับผม อ่าคลิปนี้อ่อนซ่อนหลายไม้เศรษฐกิจโดยเฉพาะต้นยางนาพี่น้องครับอ่อนซ่อนแห้งอ่อนซ่อนแห้งสวัสดีครับ